เจ้านายราชตระกูล ตั้งแต่ลูกฉันเป็นต้นลงไป ตลอดจนถึงราษฎรที่ต่ำที่สุด จะให้ได้มีโอกาสได้เล่าเรียนได้เสมอกัน ไม่ว่าเจ้า ว่าขุนนาง ว่าไพร่ เพราะฉะนั้นจึงขอบอกได้ว่า การเล่าเรียนในบ้านเมืองของเรานี้จะเป็นข้อสำคัญที่หนึ่ง ซึ่งฉันจะอุตส่าห์จัดให้เจริญขึ้นจงได้ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในที่ประชุมพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการ เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไป ทอดพระเนตรโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ พุทธศักราช 2427 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของประเทศไทย ถือกำเนิดจากโรงเรียนสำหรับฝึกหัดวิชาข้าราชการฝ่ายพลเรือน โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขึ้น ณ ตึกยาวข้างประตูพิมานชัยศรีในพระบรมมหาราชวัง เมื่อ พ.ศ. 2442 และเปลี่ยนชื่อให้เป็นโรงเรียนมหาดเล็กเมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2475 เพื่อผลิตบุคลากรให้รับราชการ ซึ่งมีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว จากพระบรมราโชบายปฏิรูประบอบบริหารราชการแผ่นดินเมื่อ พ.ศ. 2425 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ภาคราชการและเอกชนต้องการบุคลากรทำงานในสาขาวิชาต่างๆ กว้างขวางมากขึ้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระอนุสรณ์คำนึงถึงพระบรมราโชบายในสมเด็จพระบรมชนกาธิราช ที่จะให้มีมหาวิทยาลัยขึ้นสำหรับเป็นสถาบันอุดมศึกษาของชาวสยาม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาโรงเรียนมหาดเล็ก เป็นสถาบันอุดมศึกษา พระราชทานนามว่าโรงเรียนข้าราชการพลเรือน ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อ 1 มกราคม พ.ศ.
2453 ต่อมาทรงเห็นว่าควรขยายกิจการให้กว้างขวางตามพระราชประสงค์เพื่อให้เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์อันยิ่งใหญ่และถาวรในสมเด็จพระบรมชนกาธิราชของพระองค์ จึงได้พระราชทานเงินทุนที่เหลือจากการที่ราษฎรได้เรี่ยราย เพื่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้าจำนวน 900,000 กว่าบาทให้ใช้เพื่อสร้างอาคารเรียนและตึกบัญชาการบนที่ดินของพระคลังจำนวน 1,309 ไร่อยู่ที่อำเภอประทุมวัน และเงินที่เหลือจากการสร้างก็ได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้เพื่อกิจการของโรงเรียนต่อไป ทั้งนี้ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์ในการสร้างอาคารเมื่อ 3 มกราคม พ.ศ. 2458 ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริที่จะขยายการศึกษาโรงเรียนข้าราชการพลเรือนให้กว้างขวางยิ่งขึ้น คือ ไม่เฉพาะสำหรับผู้ที่จะเรียน เพื่อรับราชการเท่านั้น แต่จะรับผู้ที่ประสงค์จะศึกษาชั้นสูงให้เข้าเรียนได้ทั่วถึงกัน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประดิษฐานโรงเรียนข้าราชการพลเรือนขึ้นเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อ 26 มีนาคม พ.ศ. 2459 เพื่อเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์เฉลิมพระเกียรติแห่งสมเด็จพระบรมชนกาธิราชให้เจริญก้าวหน้ากว้างขวางแผ่ไพศาลต่อไป โดยในช่วงแรกมีการจัดการศึกษาแบ่งเป็น 4 คณะได้แก่ คณะรัฐประศาสนศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์และวิทยาศาสตร์ 2459 ถึง 2465 มีการปรับปรุงมาตรฐานการศึกษาระดับประกาศนียบัตร และเตรียมการจัดการเรียนการสอนระดับปริญญา มีการติดต่อกับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ เพื่อให้ช่วยเหลือการเรียนการสอนของคณะแพทยศาสตร์ พ.ศ. 2466 ถึง 2480 เริ่มรับผู้สำเร็จหลักสูตรมัธยมบริบูรณ์ให้เข้าเรียนในคณะแพทยศาสตร์ และมีการปรับปรุงหลักสูตรและรับนักเรียนผู้จบประโยคมัธยมบริบูรณ์เข้าเรียนอีก 4 คณะ พ.ศ. 2481 ถึง 2490 เริ่มเน้นการเรียนการสอนพื้นฐานของวิชาชีพในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีการจัดเตรียมมหาวิทยาลัย คือนักเรียนจะต้องเลือกเรียนตามคณะต่างๆที่มหาวิทยาลัยเปิดสอน ทำให้เกิดโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขึ้น พ.ศ. 2491 ถึง 2503 เป็นระยะเวลาของการขยายการจัดการศึกษาออกไป โดยเน้นระดับปริญญาตรีเป็นหลัก พ.ศ. 2504 ถึงปัจจุบัน เป็นช่วงเวลาของการขยายการศึกษาระดับปริญญาตรี และเริ่มพัฒนาการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ส่งเสริมการค้นคว้า วิจัย การอนุรักษ์และสนับสนุนศิลปวัฒนธรรม และการบริการทางวิชาการให้แก่สังคม โดยมีการจัดตั้งสถาบันวิจัย สถาบันบริการ ศูนย์ และสำนัก เพื่อให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัยและพัฒนาตนเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ทุกวิถีทาง ให้สมกับเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชของพสกนิกรชาวไทยตลอดไป
ด้านการจัดการศึกษาคณะสาขาที่เปิดสอน คณะครุศาสตร์ ประกอบด้วย 4 หลักสูตร ได้แก่ 1. ครุศาสตรบัณฑิต 10 สาขาวิชา 2. ครุศาสตรมหาบัณฑิต 21 สาขาวิชา 3. ประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูง 1 สาขาวิชา 4. ครุศาสตรดุษฎีบัณฑิต 12 สาขาวิชา คณะจิตวิทยา ประกอบด้วย 3 หลักสูตร ได้แก่ 1. วิทยาศาสตรบัณฑิต 2 สาขาวิชา 2. ศิลปศาสตรมหาบัณฑิต 5 สาขาวิชา 3. ศิลปศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาจิตวิทยา 5 แขนงวิชา คณะทันตแพทยศาสตร์ ประกอบด้วย 5 หลักสูตร ได้แก่ 1. หลักสูตรปริญญาตรีทันตแพทยศาสตรบัณฑิต หลักสูตร 6 ปี 2. ประกาศนียบัตรบัณฑิตทางวิทยาศาสตร์การแพทย์คลินิก 5 สาขาวิชา 3. วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต 13 สาขาวิชา 4. ประกาศนียบัตรชั้นสูงทางวิทยาศาสตร์การแพทย์คลินิก 12 แขนงวิชา 5. วิทยาศาสตรดุษฎีบัณฑิต 4 สาขาวิชา คณะนิติศาสตร์ ประกอบด้วย 3 หลักสูตร ได้แก่ นิติศาสตรมหาบัณฑิต 3 สาขาวิชา 2. ศิลปศาสตรมหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา 3. นิติศาสตรดุษฎีบัณฑิต 1 สาขาวิชา คณะนิเทศศาสตร์ ประกอบด้วย 5 หลักสูตร ได้แก่ 1. นิเทศศาสตรบัณฑิต หลักสูตรไทย 7 สาขาวิชา 2. นิเทศศาสตรบัณฑิต หลักสูตรนานาชาติ 1 สาขาวิชา 3. นิเทศศาสตรมหาบัณฑิต หลักสูตรไทย 1 สาขาวิชา 4. นิเทศศาสตรมหาบัณฑิต หลักสูตรนานาชาติ 1 สาขาวิชา 5. นิเทศศาสตรดุษฎีบัณฑิต 1 สาขาวิชา คณะพยาบาลศาสตร์ ประกอบด้วย 2 หลักสูตร ได้แก่ 1. พยาบาลศาสตรมหาบัณฑิต 3 สาขาวิชา 2. พยาบาลศาสตรดุษฎีบัณฑิต 1 สาขาวิชา คณะพาณิชยการและการบัญชี ประกอบด้วย 12 หลักสูตร ได้แก่ 1. บัญชีบัณฑิต 1 สาขาวิชา 2. บริหารธุรกิจบัณฑิต 5 สาขาวิชา 3. บริหารธุรกิจบัณฑิต 2 สาขาวิชา 4. สถิติศาสตรบัณฑิต 6 สาขาวิชา 5. บัญชีมหาบัณฑิต 6. ศิลปศาสตรมหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา 7. บริหารธุรกิจบัณฑิต 3 สาขาวิชา 8. วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต 8 สาขาวิชา 9. การจัดการมหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา 10. ศิลปศาสตรดุษฎีบัณฑิต 1 สาขาวิชา 11. บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิต 3 สาขาวิชา 12. วิทยาศาสตรดุษฎีบัณฑิต 2 สาขาวิชา คณะแพทยศาสตร์ประกอบด้วย 4 หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรปริญญาตรีแพทยศาสตรบัณฑิต หลักสูตร 6 ปี 2. วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต 10 สาขาวิชา 3. ประกาศนียบัตรชั้นสูงทางวิทยาศาสตร์การแพทย์คลินิก 29 สาขาวิชา 4. วิทยาศาสตรดุษฎีบัณฑิต 7 สาขาวิชา คณะเภสัชศาสตร์ ประกอบด้วย 5 หลักสูตรได้แก่ 1. หลักสูตรปริญญาตรีแพทยศาสตรบัณฑิต หลักสูตร 6 ปี 2 สาขาวิชา 2. เภสัชศาสตรมหาบัณฑิต 10 สาขาวิชา 3. วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต 4 สาขาวิชา 4. เภสัชศาสตรดุษฎีบัณฑิต 3 สาขาวิชา 5. วิทยาศาสตรดุษฎีบัณฑิต 6 สาขาวิชา คณะรัฐศาสตร์ประกอบด้วย 7 หลักสูตรได้แก่ 1. หลักสูตรปริญญาตรีที่รับผิดชอบด้วยคณะรัฐศาสตรบัณฑิต 4 สาขาวิชา 2. รัฐศาสตรมหาบัณฑิต 3 สาขาวิชา 3. รัฐศาสนศาสตรมหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา 4. สังคมวิทยามหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา 5. มานุษยวิทยามหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา 6. ศิลปศาสตรมหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา 7. รัฐศาสตรดุษฎีบัณฑิต 1 สาขาวิชา
คณะวิทยาศาสตร์ ประกอบด้วย 3 หลักสูตร ได้แก่ 1 หลักสูตรปริญญาตรี วิทยาศาสตรบัณฑิต 19 สาขาวิชา 2 วิทยาศาสตรมหาบัณฑิต 25 สาขาวิชา 3 วิทยาศาสตรดุษฎีบัณฑิต 20 สาขาวิชา คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา ประกอบด้วย 3 หลักสูตร ได้แก่ 1 หลักสูตรปริญญาตรี วิทยาศาสตรบัณฑิต 1 สาขาวิชา 2 วิทยาศาสตรมหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา 3 วิทยาศาสตรมหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา คณะวิศวกรรมศาสตร์ ประกอบด้วย 5 หลักสูตร ได้แก่ 1. หลักสูตรปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตรบัณฑิต 7 สาขาวิชา 2. วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต 15 สาขาวิชา 3. วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต 5 สาขาวิชา 4. วิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต 11 สาขาวิชา 5. วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต 1 สาขาวิชา คณะศิลปกรรมศาสตร์ ประกอบด้วย 2 หลักสูตร ได้แก่ 1. หลักสูตรปริญญาตรีศิลปกรรมศาสตรบัณฑิต 4 สาขาวิชา 2. ศิลปกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต 2 สาขาวิชา คณะเศรษฐศาสตร์ ประกอบด้วย 4 หลักสูตร ได้แก่ 1. หลักสูตรปริญญาโทเศรษฐศาสตร์มหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา 2. วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา 3. ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต 4 สาขาวิชา 4. เศรษฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต 1 สาขาวิชา คณะสถาปัตยกรรม ประกอบด้วย 12 หลักสูตร ได้แก่ 1. หลักสูตรปริญญาตรีสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต 4 สาขาวิชา 2. การออกแบบอุตสาหกรรมบัณฑิต 1 สาขาวิชา 3. ศิลปศาสตร์บัณฑิต 1 สาขาวิชา 4. ภูมิสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต 1 สาขาวิชา 5. สถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต 2 สาขาวิชา 6. วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา 7. การวางแผนภาคและเมืองมหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา 8. การออกแบบอุตสาหกรรมมหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา 9. ภูมิสถาปัตยกรรมมหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา 10. เคหพัฒนาศาสตร์มหาบัณฑิต 11. สถาปัตยกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต 1 สาขาวิชา 12. การวางแผนภาคและเมืองดุษฎีบัณฑิต 1 สาขาวิชา คณะสหเวชศาสตร์ ประกอบด้วย 5 หลักสูตร ได้แก่ 1. หลักสูตรปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต 1 สาขาวิชา ได้แก่ 2. วิทยาศาสตร์บัณฑิต 1 สาขาวิชา 3. วิทยาศาสตร์บัณฑิต 2 สาขาวิชา 4. วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต 5 สาขาวิชา 5. วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต 3 สาขาวิชา คณะสัตวแพทยศาสตร์ ประกอบด้วย 2 หลักสูตร ได้แก่ 1. หลักสูตรปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต 10 สาขาวิชา 2. วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต 6 สาขาวิชา คณะอักษรศาสตร์ ประกอบด้วย 4 หลักสูตร ได้แก่ 1. ประกาศนียบัตร บัณฑิต 1 สาขาวิชา 2. อักษรศาสตรมหาบัณฑิต 18 สาขาวิชา 3. หลักสูตรศิลปศาสตรมหาบัณฑิต 1 สาขาวิชา 4. อักษรศาสตรดุษฎีบัณฑิต 9 สาขาวิชา สำนักวิชาทรัพยากรเกษตร การเกษตร ประกอบด้วย 1 หลักสูตร ได้แก่ 1. หลักสูตรปริญญาตรีศิลปศาสตรบัณฑิต 1 สาขาวิชา
งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ เป็นการแข่งขันฟุตบอลประเพณีระหว่าง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สองมหาวิทยาลัยเก่าแก่ของประเทศไทย เริ่มจัดกิจกรรมครั้งแรกในวันที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2477 แต่ละมหาวิทยาลัยจะสลับกันเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันทุกปี ชื่อของมหาวิทยาลัยที่เป็นเจ้าภาพจะได้รับเกียรติขึ้นต้นชื่อของงานฟุตบอลประเพณีในปีนั้น สถานที่จัดการแข่งขันจะไม่สลับตามเจ้าภาพ แต่จะจัดที่สนามศุภชลาศัยกรีฑาสถานแห่งชาติเป็นประจำทุกปี กองเชียร์ของฝ่ายเจ้าภาพจะได้ใช้อัฒจันทร์ฝั่งทางทิศเหนือ อีกฝ่ายจะใช้อัฒจันทร์ฝั่งทางทิศใต้ กิจกรรมภายในงานอาจแบ่งเป็นสองส่วนคือ การแข่งขันฟุตบอล และกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างนิสิตจุฬากับนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เช่น การเดินพาเหรด การเชียร์ การแปรอักษร ขบวนพาเหรดล้อการเมือง และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในทุกๆ ปี บรรยากาศภายในงานจะถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย และสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยตามลำดับ ยกเว้นครั้งที่ 70 มีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่องไบรท์ทีวีร่วมอยู่ด้วย ครั้งที่ 72 และ 74 มีการถ่ายทอดสดเฉพาะช่องไทยรัฐทีวีในระบบความคมชัดสูง รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดงานทุกปีจะนำไปบริจาคเป็นสาธารณกุศล
เรามาร่วมชุมนุมกันจากไป นานวันห่างกันต่างอยู่ไกล วันนี้เลิกงามยามดีเรานี้ร่วมหรือไทยนัดไหนนัดใดก็แห่กันมา พวกเราจุฬาเราสามัคคีกลมเกลียวจิตหนึ่งใจเดียวกลมเกลียวกันหนักหนา วันนี้ร่วมกันบันเทิงระเริงรื่นวิญญาพวกเราจุฬามาเรียบเริงกัน อันนามจุฬาจุฬาสมญานี้ผูกดวงใจพวกเราเอาไว้ให้รวมใจกัน จุฬามีสีชมพูสีดีสีผ่องผุดพันผูกใจเรามันไม่มีวันคลาย พวกเราจุฬาเรามาร่วมเรื่นเริงรมต่างคน ชื่นชมสุขสมดังจิตหมาย เรามาเต้นรำทำเพลงบรรเลงให้สบาย ทั้งหญิงทั้งชายมาเรื่นเริงกัน